สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักษ์แรกของเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมค่ะอยากจะให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังรับฟังคลิปวิดีโอนี้แล้วนำคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตของคุณนะคะ เพื่อเป็นการวางแผนและเตรียมรับมือกับเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นต่อตัวคุณค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะในระยะปักษ์แรกของเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือว่าเป็นจังหวะที่เจ้าชะตาจะมีความกระตือรือร้นมีความแอคทีฟนะคะแล้วก็มีความขยันขันแข็งมากยิ่งขึ้นเนื่องจากอะไรเนื่องจากดาวพระพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณได้ทำการโคจรยกย้ายออกจากเรือนปุตตะเข้าสู่เรือนอริของดวงชะตาค่ะการที่ดาวประจำตัวมาอยู่ในเรือนอริหลายๆคนจะมองว่าเป็นข้อเสียหลายๆคนจะมองว่าเป็นอุปสรรคปัญหาแต่สำหรับการพยากรณ์ดวงดาวแล้วเนี่ยนะคะเราจะไม่ได้ดูแค่ดาวพระพฤหัสดวงเดียวเราจะต้องดูดาวดวงอื่นๆประกอบกันด้วยในช่วงที่ดาวพระพฤหัสโคจรมาอยู่ในเรือนอรินี้ได้มาเจอกันกับดาวมฤตยูค่ะซึ่งดาวมฤตยูเนี่ยก็เป็นเจ้าแห่งความเป็นความตายเป็นเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงเมื่อดาวแห่งความเป็นความตายโคจรเข้าสู่เรือนอริอาจจะทำให้ศัตรูแพ้ภัยหรือเรื่องราวที่เป็นอุปสรรคปัญหาต่างๆมันมาลายหายไปก็ได้มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นและในจังหวะที่ดาวประจำตัวโคจรเข้าสู่เรือนอริจะเป็นช่วงที่ตัวคุณเจอกับความท้าทายเจอกับเรื่องราวใหม่ๆเรื่องที่คุณไม่ถนัดมีความแอคทีฟมีความกระตือรือร้นรวมไปถึงจิตใจของชาวลัคนาราศีธนูจะมีความใจร้อนมากขึ้นด้วยค่ะช่วงที่ดาวพระพฤหัสเข้าเรือนอริชาวธนูบางคนอาจจะมีความใจร้อนอย่างเช่นอยากสำเร็จเร็วอยากก้าวหน้าเร็วแล้วมันส่งผลทำให้ตัวคุณนั้นกดดันตัวเองเกิดความเครียดเกิดความวิตกกังวลพออะไรที่มันไม่เป็นไปตามแพลนพออะไรก็ตามที่มันไม่เป็นไปอย่างที่คุณคิดคุณก็จะเฟลคุณก็จะเหนื่อยคุณก็จะท้อนะคะหรือตัดพ้อตัวเองลักษณะนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูในระยะปักษ์แรกของเดือนพฤษภาคมแต่ถ้าหากคุณได้ยินได้ฟังคลิปวิดีโอนี้ขอให้คุณรู้ว่ามันเป็นไปตามดวงดาวเพราะฉะนั้นคุณไม่ควรที่จะมีอารมณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับตัวคุณเองค่ะให้กำลังใจตัวคุณเยอะๆให้กำลังใจตัวเองเยอะๆและพยายามมองโลกในแง่บวกพยายามอยู่ใกล้คนที่คิดบวกคิดดีพยายามอยู่ใกล้คนที่เขามี energy ที่ดีค่ะอย่าไปอยู่ใกล้คนที่คิดลบแล้วพลังงานดีๆเนี่ยก็จะเข้ามาซึมซับร่างกายของเราให้เราผลักดันตัวเองแล้วก็ก้าวหน้าต่อไป ในจังหวะที่ดาวพระพฤหัสโคจรเข้าสู่เรือนอริให้ระมัดระวังการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ของคุณพ่อแม่ของคุณหัวหน้างานของคุณหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือให้ระมัดระวังการปะทะการมีปากเสียงหรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นจังหวะที่ผู้หลักผู้ใหญ่เหล่านั้นอาจจะมีเกณฑ์ป่วยไข้ไม่สบายได้นะคะแล้วลำดับต่อมาให้ระมัดระวังสุขภาพของตัวคุณเองอย่างที่สมัยได้บอกไปว่าช่วงที่ดาวประจำตัวมาอยู่ในเรือนอริเนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณกดดันตัวเองค่ะอยากสำเร็จเร็วจนบางครั้งทำงานหนักหักโหมจนเกินไป ก็มีเกณฑ์ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของชาวลัคนาราศีธนูได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นต้องพยายาม balance จัดการเรื่องราวต่างๆให้ดีด้วยนะคะในจังหวะที่ดาวพระพฤหัสมาอยู่ในเรือนอริของดวงชะตานี้ถือว่ามาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระศุกร์นะแล้วดาวพระศุกร์เนี่ยเขาโคจรได้ตำแหน่งที่ดีเป็นอุจจาภิมุขอยู่ในเรือนปุตตะเพราะฉะนั้นแม้ว่าดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนเสียแต่ดาวเจ้าเรือนอริดาวเจ้าเรือนเสียเนี่ยเขาอยู่ในตำแหน่งที่ดีเขาอยู่ในภพเรือนที่ดีสมัยมองว่าไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่สำหรับชาวธนูนะคะขอให้คุณดำเนินชีวิตด้วยความขยันความกระตือรือร้นทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือการเรียนการศึกษาสมัยเชื่อว่ามีโอกาสสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะและข่าวดีของชาวลัคนาราศีธนูในระยะปักแรกของเดือนพฤษภาคมนี้นั่นก็คือดาวพระพุธได้ทำการโคจรแยกออกจากดาวพระอังคารแยกออกจากดาวพระราหูแล้วเพราะดาวพระพุธกับดาวพระอังคารเป็นดาวคู่อริคู่ศัตรูดาวพระพุธกับดาวพระราหูก็ไม่ถูกกันค่ะเมื่อแยกออกจากกันการงานของคุณจะดีขึ้นความรักความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นใครที่ทำงานร่วมกันเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะจากเดิมที่เคยทะเลาะมีความคิดเห็นไม่ลงตัวไม่ลงรอยหลังจากวันที่เจ็ดพฤษภาคมเป็นต้นไปจะมีทิศทางที่ดีมากขึ้นหรือบางคนทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับหุ้นส่วนหลังวันที่เจ็ดพฤษภาคมก็จะคลี่คลายหาทางออกได้หาจุดตรงกลางที่ต่างฝ่ายต่างยอมรับได้ประมาณนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องคนนะคะคนยังเป็นอุปสรรคหลักสำหรับคุณการบริหารจัดการเรื่องคนบริหารจัดการเรื่องลูกน้องบริวารเนี่ยยังเป็นปัญหาอยู่เพราะฉะนั้นการคุยการพูดการเจรจาต้องเป็นไปอย่างนุ่มนวลประนีประนอมอลุ่มอล่วยกันอย่าตึงจนเกินไปนะคะและคุณจะสามารถทำงานได้อย่างมีความสุขและราบรื่นได้ธุรกิจใดที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีออนไลน์การประชาสัมพันธ์งานใดที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาหรืองานที่เกี่ยวข้องกับน้ำอาหารเครื่องดื่มหรือความสวยความงามล้วนแล้วแต่จะส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีธนูนะคะก็ขอให้คุณมุ่งมั่นในเรื่องของการงานให้มากใครที่ตกงานว่างงานมีโอกาสได้งานนะในระยะนี้สิ่งดีๆค่อนข้างเกื้อกูลเข้ามาแล้วค่ะ ชะตาการเงินของชาวลัคนาราศีธนูนะคะดาวพระเสาร์ ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ ดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีธนู โคจรมาเจอกันกับดาวพระเกตค่ะ ซึ่งดาวพระเกตถือว่าเป็นดาวบุญดาวกุศล ดาวของเทวดา ดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เมื่อโคจรมาเจอกันแบบนี้ ถือว่าเป็นการเจอกันของดาวคู่มิตร จะส่งเสริมดีต่อด้านการเงินการทอง ให้กับชาวลัคนาราศีธนูเป็นอย่างมาก ในแง่มุมของการเงินเลยนะ ใครทำธุรกิจการค้าการขายสมัยต้องบอกเลยนะคะว่า ในจังหวะนี้ปังมาก มีโอกาสใหญ่ๆเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการค้าการขายธุรกิจปัง แต่ต้องบอกเลยนะว่าเหนื่อยหน่อย กว่าที่คุณจะได้เงินมาเนี่ย กว่าที่คุณจะได้เงินจากลูกค้าเนี่ย เหนื่อยหนักเลยค่ะ มีเรื่องต้องคิด หรือคุณอาจจะต้องแบบทำงานหลายอย่างพร้อมๆกันน่ะ แต่สุดท้ายเนี่ยมันคุ้มค่ากับความเหนื่อยของคุณ ขอให้คุณสู้หน่อยลุยหน่อยนะคะ ระยะนี้มีโอกาสที่จะเติบโตนะ ในแง่มุมของคนทำธุรกิจ นะคะ เพราะฉะนั้นยอมเหนื่อยในช่วงนี้ แต่สมัยก็ต้องขอเตือนสักหน่อยว่า อย่าหักโหมจนเกินไปให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วย เพราะดาวพระพฤหัสโคจรเข้าเรือนอริ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปว่ามีเกณฑ์ป่วยไข้ไม่สบายนะคะ ให้ดูแลสุขภาพด้วย แล้วก็ต้องระมัดระวังความโลภเข้าครอบงำ ให้ระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกง บางทีช่วงนี้โอ้โหออเดอร์เข้ามาเยอะเลย เราจะต้องมัดจำไว้ก่อนหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นออเดอร์ใหญ่ๆนะ บางคนออเดอร์เข้ามาแต่ไม่ได้มัดจำพอถึงเวลานัดรับสินค้าเขาก็ไม่มา โอกาสแบบนี้หรือว่าเรื่องราวแบบนี้ก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้นะคะ โดยเฉพาะคนที่ตัวเล็กหรือรูปร่างผอมบาง อันนี้ยังไม่ควรไว้ใจนะคะ คนที่แปลกๆหรือว่า connection ใหม่ๆนะที่เราไม่ได้คุ้นไม่ได้คุ้นเคยไม่ได้คุ้นชินด้วยเนี่ยก็อย่าเพิ่งไว้ใจให้มากนะคะ ในเรื่องของสุขภาพอย่างที่ได้บอกไปให้ระมัดระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็เสริมอีกสักนิดนึงให้ระมัดระวังของแหลมของมีคม การฉีดเข็ม การใช้เข็มฉีดยานะคะขออภัยนะคะรวมไปถึงการผ่าตัดเล็กต่างๆ การทำศัลยกรรม เลือกคลินิกให้ดีเลือกหมอให้ดีนะคะ อีกประการหนึ่งที่อยากจะฝากเตือนชาวลัคนาราศีธนูนั่นก็คือเรื่องของอารมณ์ค่ะ จะมีเกณฑ์อารมณ์ร้อน หงุดหงิดง่าย โมโหง่าย โมโหกับคนใกล้ตัว โมโหกับคนรอบข้างนะคะ โมโหกับคุณพ่อคุณแม่หรือลูกหลานกับของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะทำให้ energy ที่มันเป็นพลังงานลบๆเนี่ยเข้ามาสะสมในตัวคุณ เพราะฉะนั้นช่วงนี้พยายามดูแลในเรื่องของอารมณ์หน่อย พอพลังงานลบมันสะสมในตัวคุณมันก็จะดึงดูดพลังงานลบๆให้เข้ามามากขึ้น เราต้องพยายามสร้างพลังงานบวกให้กับตัวเองนะคะ สิ่งดีๆจะได้เกื้อกูลเข้ามาในดวงชะตาค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนู ชาวธนูท่านใดเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ อยากจะให้คุณพูดสิ่งดีๆให้กับตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงมาเป็นแรงกระตุ้นมาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณประสบพบเจอกับสิ่งดีๆและมีความราบรื่นในกิจการงานที่ทำค่ะก็คร่าวๆเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ